สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายยามเช้า ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา มาเบิ่งข้าวล้มพี่น้อง ล้มเบิดสู่ไฮ่เลยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย ลมก็แฮงยามมื้อแลง ตกกลางคืนลมแฮงคัก ข้าวล้มบ่เป็นท่าแล้ว หญ้าก็ฮกพ้อหญ้า บัดนี้หญ้าคันแท ต้นไม้กำลังงาม ว่าแต่ฟื้นตัวได้ ต้นไม้นำคันแทปลูกไว้ มีกล้วย มีมะละกอ บักฮุ่ง นี่ก็ไผ่หวานครับ ไม้ไผ่หวาน โอ้ย มาฮกคักแท้เนาะ คันแทเนาะ ตัดแต่ว่าจักรอบแล้ว ก็ฮกคือเก่า โอ้ย มาสะออนข้าวคักแท้พ่อนะพี่น้อง มันล้มไหมครับ ล้มได้คัก ล้มบ่เป็นท่า ทำไปทุกทางเลย กวยกันขนาด ข้าวล้มลักษณะ มันบ่เป็นแนวนี่ รถเกี่ยวก็เกี่ยวบ่ได้ดีเด้ครับ เพราะมันบ่เป็นแนวเดียวกัน พอบัดยามเกี่ยวแล้วมันสิเหี่ยหลาย ข้าวมันสิ ข้าวมันหยุ่งกัน มันสิเหี่ยหลาย เวลารถเกี่ยว เกี่ยวก็บ่ได้ดีเด้พี่น้อง โอ้ย ปูได้คักได้เนี่ย สะออนฮวงข้าวเด้พี่น้อง ข้าวปีนี้งามคักครับ ปีนี้ข้าวมันพอน้ำ งามคัก มี ข้าวก็เม็ดสวย เม็ดงาม เม็ดตรง ฮวงใหญ่ ฟ้าฝนเปลี่ยนใจปีนี้มันเลย ข้าวมันเลยได้น้ำได้เหื่อ มันฮวงงาม ฮวงใหญ่ แต่ว่าล้ม โอ้ย ล้มบักโสตายเลย ล้มได้ใจคักพี่น้องเอ้ย คันแทขาด ปั้นบ่รู้ว่าจักรอบปีนี้ น้ำมาแฮงบ่ได้ก็ขาดปานนั้น กั้นไว้จั่งใดก็เอาบ่อยู่ โอ้ย สะออนฮวงข้าวคักพี่น้องเอ้ย งามคักปีนี้ ปีนี้ฝนดี ข้าวน้ำซ้ำปลา เกษตรกรชาวนาปีนี้ลืมตาอ้าปากได้อยู่นะพี่น้อง เพราะว่าข้าวปีนี้มันงามคัก ฝนตกดี ฮวงข้าวก็อุดมสมบูรณ์ มันได้น้ำ คันแทขาดพี่น้องเอ้ย คันใดบ่เหลือจักคัน คันแทนาขาดมุ่นอุ้ยปุ้ย ฝนตกแต่ละงวด แต่ละงวด มาแต่ละเทื่อก็แฮงบักคัก โอ้ย อ่อนซ้อนสัตว์ มีไฮ่หนึ่งก็มีงานน้อยหนึ่งบ่ล้ม หลังจากนั้นล้มเป็นตือ ล้มเป็น บ่รู้ว่าสิล้มแบบใด ไปสู่ทางพี่น้องเอ้ย ทุกทิศทุกทางเลย เพิ่นล้ม ตอนเช้าก็แฮงได้แฮงดี บ่เคยพ้อเคยเห็นอากาศแดดฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เช้านี้ก็แค่นี้ก็ก่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน ฝากติดตามช่องนำแน่เด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลย ฝากไว้นำแน่ ผมหัวแต่เฮ็ดช่องใหม่ เว้าก็บ่ทันได้เป็น ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพ่อถินคนสวน ชาวสวนคนเลี้ยงหมานี่ละ หมาน้อยก็ยาก พ่อหมาน้อย พุ่น ตามมาหมู่ใหญ่ หมาใหญ่ก็เลย ครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ